ไม่สนแบรนด์ ไม่สนยี่ห้อ ขอกระบะผ่อนสบายกระเป๋า งบผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญา เสี่ยยะจัดให้ขวัญใจคนจนครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ลุงป้านาอานะครับพี่น้องครับ FC เสี่ยยะบ้านท่า เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจนมื้อนี้จัดให้กระบะทำมาหากินค่างวดสบายกระเป๋า 5,000 บาทตลอดสัญญา ไม่เน้นแบรนด์ ไม่เน้นยี่ห้อ ขออย่างเดียวผ่อนให้ตลอดรอดฝั่งผ่อนแบบสบายกระเป๋าผ่อนแบบบ่เดือดร้อนไผบ่เดือดร้อนเจ้าของผ่อนรอดตลอดสัญญาเนาะพี่น้องเนาะมามีคันนี้เลยเข้ามาใหม่ครับเมื่อวานนี้สดสดร้อนร้อนๆเป็นนิสสันนาวาร่าโฉมใหม่ปี 2016 นะครับ ผู้ใดว่านาวาร่านะครับแบรนด์ร่องกระซางแตงบลอกระซางนะครับพี่น้องเสี่ยยะจัดใส่ให้เป็นอย่าง TE 37นะครับพี่น้องแม็ก TE ยางใหญ่ยางหนานะครับ จัดให้พี่น้อง FC พี่น้องออกไปยังน้อยครับรถมันผ่อนถูกผ่อนสบายแล้ว ได้แม็กซิ่งเข้าไปจังสีดากอาคีอวดคีโอมูจังหน่อยพ่อได้มีหนามีตาเนาะพี่น้องเนาะแต่หัวใจสำคัญเลยคือผ่อนสบายกระเป๋า อันนี้เสี่ยยะสิเน้นย้ำเลยว่าต้องผ่อนสบายกระเป๋า พี่น้องออกไปผ่อนตลอดรอดฝั่งบ่ต้องเน้นแบรนด์เน้นความหรูความหราขอให้มีกระบะใส่งานนะครับ พี่น้องจากสระแก้วไปกรุงเทพนะครับคันนี้ไปได้บอกกับไปได้คือกันนะครับอีซูซูโตโยต้าแบรนด์หรูกว่าไปได้บอกกับไปได้คือกันนะครับ แต่ค่างวดมันต่างกันนะครับ จุดมุ่งหมายจุดเดียวกันไปได้คือกันครับพี่น้องครับพี่น้องนะฉะนั้นรถดีรถสวยนะครับ นึกพ้อเสี่ยยะไว้เสี่ยยะจัดให้ครับ เอาเบิ้งรถเนี่ยโฆษณาเจ้าของโดนแล้วนะครับ พี่น้อง เอาเบิ้งรถ ตัวนี้เป็นนิสสันนาวาร่า NP 300 ปี 2016 นะ 309,000 เอาส่วนลดไป 20,000 เหลือ 289,000 ค่างวด 5,000 บาทตลอดสัญญา หัวเกียร์ 6 เกียร์ 6 สปีดประหยัดน้ำมัน ภายในสวยๆ รถรับประกันเลยบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำพี่น้องบ่ตีลังกาบ่พลิกคว่ำนะครับ เสี่ยยะขายรถนี่อยากให้พี่น้องได้รถดีรถสวยไปทำมาหากินนะครับ พี่น้องสิได้ออกไปต่อมือต่อตีนเนาะพี่น้องเนาะออกรถ0 บาทส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน อยู่เหนืออีสานกลางใต้ก็สามารถเป็นเจ้าเขาเจ้าของได้ซื้อนำเสี่ยยะได้เลยนะครับ มีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน เลขไมล์แสนถ้วน ไมล์แสนถ้วนเลยนะครับ สภาพน้องๆป้ายแดงสวยงาม สวยโพดสวยโพสวยบักโม่สวยบักแตงสวยบักฟักบักแฟงบักหอยเชอรี่บักกูดบักนาวบักส้มโอนะครับจัดให้พี่น้อง FC หารถไปทำมาหากินนะครับ โอ้ยเปิดยากเว้ยฝากระโปรงนี่ เดี๋ยวส่องเบิ่งก่อน โอ้ย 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 นะครับ ทั้งฝากระโปรงหนัก ทั้งฝากระโปรงเปิดยาก ยกให้พี่เขาเลย แต่ว่าเครื่องเขาดี เครื่องเขาแจ๋วจริงนะครับ ร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมด น็อตเดิม หัวนงหัวน็อต น็อตไม่ขยับแม้แต่ตัวเดียว การันตีให้หม่องพี่พี่น้อง เอาไปฟรีดาวน์ ค่างวด 5,000 บาทตลอดสัญญา ผ่อนสบายกระเป๋า ออกรถ 0 บาท ส่งฮอดหน้าบ้าน FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมอยู่จากจังหวัดอหย่างแน่ คอมเมนต์รายงานโต อยากได้รถดีๆ รถสวยๆ แบบพี่ พากันมาซื้อแล้วพากันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ มีหมู่มีพวกมาซื้อมาจองหลาย เดี๋ยวเสี่ยยะสิได้หารถมาให้ หมู่เจ้าแชร์ไป หมู่เจ้าก็ได้บุญได้กุศลนำเสี่ยยะแล้ว เพราะว่าเจ้าแชร์รถดีออกไปแล้วคนมาซื้อนะครับพี่น้อง เจ้าก็ได้กุศลผลบุญนำแล้วพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์สาธุไป เอ้า เสี่ยยะสวัสดีครับ